สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับแอนเช่นเคยนะคะ และเราอยู่กันที่อู่อานนท์เครนหรือว่าเต็นท์รถอานนท์เครนนั่นเองค่ะ และด้านหลังแอนนี้นะคะ จะเป็นรถที่กำลังรอส่งมอบ จะบอกลูกค้ายังไงดีคะว่า รถสเปคนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยเป็นสเปคเทพเลยทีเดียวค่ะ นี่เลย เป็นรถ 6 ล้อ Hino FG 8J นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง 212 แรง รถทุกคันที่นี่นะคะก็สามารถสั่งทำได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 212 แรง แล้วก็ตัว ด้านหน้านะคะ เราก็จะมีในเรื่องของชุดโครเมียมให้ อันนี้เป็นฟังก์ชันแถมเพิ่มเติมนะคะ ที่เราแถมฟรีให้กับลูกค้า ส่วนตัวกันชนเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ บางคนเอาแค่ กันชน ด้านบน บางคนก็ชอบต่อลิ้นล่างนะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกฟังก์ชันได้เช่นเดียวกัน รถฮีโน่สเปคนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างขายดีที่สุดนะคะ เพราะว่า เป็นตัวโฉมก่อนหน้าที่จะเป็นหน้าวิกเตอร์นะคะ ก็จะเป็นโฉมนี้ โฉมนี้เนี่ยที่เนื่องจากว่าที่ขายดีเพราะว่าราคาของเขาเนี่ยราคาเบาๆ ราคาไม่แรงนะคะ maintenance หรือการดูแลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ง่ายแล้วก็ดูแลแล้วก็คือไม่แพงมาก เป็นระบบ manual เป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยก็ถือราคายังถูกอยู่นะคะ ด้านในของเราก็จะเก็บความเรียบร้อยรวมถึงกับหุ้มเบาะให้ลูกค้าใหม่นะคะ ฟังก์ชันเพิ่มเติมคันนี้ก็จะมีในเรื่องของหน้าจอเป็นทัชสกรีน เป็นจอแบบระบบสัมผัส หน้าจอใหญ่แบบนี้เลยนะคะ สามารถดู YouTube ฟังเพลง เปิด Google ได้ ตัวกล้องด้านบนก็จะมีกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลัง เวลาถอยหลังก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะคะ รถคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาเราขายเนี่ย เราก็จะทำการเช็คคลัตช์เช็คเบรกนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะเข้าศูนย์ให้ลูกค้าก็คือเข้าไปที่ศูนย์เลยไปเช็คเลยเพื่อความสบายใจ เราก็จะมีใบเสร็จให้กับลูกค้านะคะ นอกจากเหนือจากการหลักๆแล้วที่เราดูเรื่องเครื่อง เรื่องคัสซีนี่ก็สำคัญนะคะ เรารถวิ่งมาระยะไกลเนี่ยมาจอดถึงเราถ้าน้ำดันหรือว่าความร้อนขึ้นเราก็ตีกลับเลย แน่นอนว่าเราต้องคัดเครื่องแล้วก็คัดคัสซีมาอย่างดีแล้วก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวเครนลูกค้าสามารถเลือกฟังก์ชันนะคะ ตัวเครนได้ไม่ว่าจะเป็นเครนยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ แต่สำหรับคันนี้ลูกค้า request มานะคะ เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ เป็น TADANO ZE 500 นะคะ หรือว่า 5,000 อันนี้จะเห็นได้ว่ามันจะเป็น 550 นะคะ 550 เนี่ยเนื่องจากว่า 550 น่ะ ก็คือจะยกได้ 5,050 กิโลกรัมนะคะ หยุดก่อนได้หยุดก่อนได้
ลองไม่ได้เอาใหม่ตัดไป
ส่วนตัวด้านตะขอก็จะเป็นตะขอพับนะคะ อันนี้จะเป็นซีรีส์บูมของ Tadano เป็นรุ่นเจ็ดเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยมของเขาท้องใต้ท้องนะคะ รวมถึงหลังเนี่ยรวมกันจะได้เจ็ดเหลี่ยม ส่วนตัว control เป็น control ระบบ auto นะคะ สามารถเร่งจากตัว control เร่งจากตัวคันโยกได้เลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น control ขา control บูมจะอยู่รวมกันแบบนี้ รวมถึงขาจะเป็นขาธรรมดานะคะ ยังไม่ใช่ขาสลับ ขาธรรมดาหมายความว่ามันจะชนกันนะคะ ระยะแนวดิ่งอย่างนี้ก็จะดูตรงไปก็คือจะไม่สลับกัน ขาเนี่ยใช้ฟังก์ชันในการใช้มือดึง Tadano ยังใช้มือดึงอยู่นะคะ สเปคการยกต่างๆนะคะ ก็จะมีบอกบริเวณ control ตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะตัวบูม หรือน้ำหนักพิกัด ของเครนนะคะ เราสามารถดูได้จากตรงนี้เลย ฟังก์ชันด้านอื่นนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ของเขาบอกในที่ปุ่ม control ตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวพอลูกค้ามารับรถก็ทำความสะอาดอีกที ส่วนตัวกระบะลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างคันนี้เนี่ยลูกค้า request เป็นในเรื่องของกระบะอลูมิเนียม ตัวนี้ฝาข้างเป็นอลูมิเนียม เพื่อลูกค้าจะเขาเรียกอะไร จะ น้ำหนัก บรรทุกนะคะ ก็จะได้เพิ่มมากขึ้นไปลดสเปคตัวฝาข้างเอา ฟังก์ชันเพิ่มเติมที่ลูกค้า request มาคันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเอาไปยกพวกรถแมคโคร รถโฟล์คลิฟต์นะคะ ไว้ขึ้น ก็จะเป็นตัวสะพานท้าย เป็นระบบไฮดรอลิกค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ระบบแบบถอยลงมาแล้วปึ้ง มันจะมีเป็นระบบไฮดรอลิก อยู่ในตัว เป็นยังไงบ้างคะ แน่นอนว่าฟังก์ชันจัดเต็มแบบนี้เนี่ยลูกค้าสามารถ request หรือสามารถที่จะ อยากได้สเปคไหนนะคะ ก็สามารถบอกกับทางเราได้เลย เพราะว่าที่เรานะคะเป็น อู่รถเครนโดยตรง เรามีศูนย์บริการที่จะ service ลูกค้าอยู่ด้านในนะคะ รวมถึง การขายติดตั้งแล้วก็ดูแลหลังการขาย แน่นอนว่าเรามีทีม service กับลูกค้า อย่าลืมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้รถบรรทุกติดเครน ก็อยากให้นึกถึงเต็นท์รถอานนท์เครนนะคะ เพราะว่าเราสามารถดูแลลูกค้าได้ครบวงจร รวมถึงเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ด้วยค่ะ เราจะดันยอดให้ลูกค้าแบบเน้นๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ช่อง YouTube ให้แอนด้วยได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะคะ รวมถึงกดติดตามไปด้วยนะคะ ช่อง YouTube ชื่อช่องว่าอานนท์เคน Family แล้วก็ช่องเพจนะคะ Facebook ชื่ออานนท์เครน TikTok ชื่ออานนท์เคน Family เช่นเดียวกัน ถ้าใครสนใจสามารถโทรมาสอบถามแอนได้นะคะ ที่เบอร์ 0817557339 หรือ 0866212951 ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับกดไลค์เป็นกำลังใจให้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ